สวัสดี FC แฟนคลับน้องลีโออธิปและท่านผู้ชมทุกท่าน พบกับกางปีกบินช่วงศิลปินคนดังบันเทิงอีกแล้วครับ กับการอัปเดตความเคลื่อนไหวของหนุ่มน้อยเสียงหวาน นักสู้หัวใจแกร่งน้องลีโออธิปให้กับทุกท่านได้รับทราบสำหรับคลิปนี้น้องลีโอมีโพสต์คิวงานครั้งต่อไปมาให้ทราบแล้วนะครับ งานนี้เป็นงานใหญ่อีกงาน น้องลีโอมีโพสต์แจ้งไว้ดังนี้ 27 พฤศจิกายนนี้เจอกันที่วัดสามงามนะครับ รอมาลัยอยู่นะแฮชแท็กมาลัยลอยกระทง ในงานประเพณีลอยกระทงณวัดสามงาม แขวงคูฝั่งเหนือเขตหนองจอกกรุงเทพ เวลา 23 นาฬิกางานนี้มาพร้อมกับศิลปินระดับอาจารย์เสรีรุ่งสว่างและสองพี่ชายที่แสนดีไรอันกาดบัณฑิตและซันวงศธรในวันที่ 27 พฤศจิกายนนี้ห้ามพลาด FC แฟนคลับที่อยู่ในพื้นที่และบริเวณใกล้เคียง 1 ปีมีครั้งเดียวกับประเพณีลอยกระทง พร้อมได้ฟังเพลงเพราะๆหวานๆจากศิลปินที่เป็นขวัญใจมหาชนทั้ง 4 ท่าน ถ้าสะดวกเชิญมาเลยนะครับ มาให้กำลังใจพร้อมทั้งร่วมสนุกในวันลอยกระทงกับศิลปินที่ท่านรักมากันเยอะๆนะครับ ส่วนยอดวิวเพลงมาลัยปล่อยเพลงไปแล้ว 39 ชั่วโมง ตอนนี้ทะลุแสนไปแล้วนะครับ ยอดการรับชมอยู่ที่ 111,495 การรับชม และยังคงติดมาแรงที่ 19 มาแรง FC แฟนคลับช่วยกันส่งต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็ขอให้เพลงมาลัยของน้องลีโอ ดังๆปังๆนะครับ ยอดวิวทะลุ 10 ล้านวิว 100 ล้านวิวนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป ขอขอบคุณข้อมูลจากน้องลีโอไมค์หมดหนี้แม่เพ็ญแม่น้องลีโอ และขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับกางปีกบินด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ